สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไปกับบังสมชายนะคะหลายคนนะคะเห็นคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะที่บังอะค่ะได้ทานสารสกัดคู่นี้นะคะแล้วก็อาการดีขึ้นวันนี้นะคะให้บังอะค่ะให้แบบเติมความมั่นใจเนาะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆพ่อๆนะคะที่กำลังจะทานสารสกัดคู่นี้อยู่อะค่ะ
คือขอให้มั่นใจใน
ค่ะ
สองกระปุกนี้ เพราะว่าที่ผมทานมา4 เดือน มันดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกเลย
โอ้เดือนแรกเลยนะ
แล้วพอได้4 เดือนครบ4 เดือนมันก็หายเลย
ค่ะ หายเลยนะคะ
ก็คือไม่มีอาการปวดไม่มีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ
ได้ โอ้เมื่อก่อนตอนปวดเดินแบบไหนนะคะบัง
ใช่มันจะเดินคือก่อนตอนที่ปวดอ่ะมันจะก้าวตอนจะก้าวอ่ะมันคือมันยกได้แค่เนี้ย
ค่ะ อ่ะ ยกไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับแล้วถึงกับบางทีต้องกระเพกอ่ะต้องค่อยๆ
อ่า
ค่อยๆยกทีละนิดทีละนิดกว่าจะเดินแต่ก้าวได้
แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
ทีละก้าว ตอนนี้คือเดินก้าวได้สบายแล้วก็ยกขาได้สุดด้วยหัวเข่า
แล้วเรื่องการงอตอนนั้นน่ะงอ
คือตอนนั้นงอไม่ได้เลยนะงอได้
อืม
ยกได้แค่นี้มันก็เจ็บแล้วอ่ะคือมันสามารถมันงอเข้าไม่ได้เลย
อืม ค่ะแต่ตอนนี้คืองอได้แล้วเนาะ
ซึ่งลำบากมากใช่ตอนนี้คือได้สบายเลยเนี่ย
โอ้โหให้ทุกคนเห็นไหมคะ
ใช่
บังไม่ใช่หน้าม้าของหนูเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ทานจริงเนาะคะ
พอผลเป็นจริงแล้วก็ผมก็ทานจริงด้วย
ค่ะสำหรับ
เพราะผมทานมาตั้งหลายอย่างก็มาเจอสองกระปุกนี่แหละครับ ที่ว่ามันทำให้หาย
อืม ค่ะให้ทุกคนนะคะมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่จะตัดสินใจซื้อนะคะแนะนำได้เลยค่ะสามารถโทรมาเบอร์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ
ครับ